ครับในการร่วมมือร่วมแรงตรงนี้นะครับข้าวไก่แจ้ก็รู้สึกยินดีจะช่วยที่จะบริจาคข้าวสารให้กับ พี่น้องประชาชนอยากให้ทุกคนนะครับ สู้นะครับ แล้วก็เราจะก้าวผ่าน โรคตรงนี้ไปด้วยกันครับ
คือโบรู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ แล้วก็หนึ่งพลังคนเดียวทำไม่ได้ แต่ว่าเราทุกคนช่วยกันเราทำได้เราจะผ่านไปได้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ ว่ารอบๆตัวเองมีที่ไหนที่เราสามารถช่วยเหลือได้อีกก็เต็มที่เลยค่ะ ช่วยกันแล้วเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะครับที่ต้องฝ่าวิกฤตในคราวนี้ของเรื่องโควิด-19 ต้องอยู่กันไปให้ได้ แล้วก็เราช่วย support เรื่องอาหารมีอาหารที่มีคุณค่ากินแล้วก็อยู่กันต่อไปสำหรับผ่านช่วงนี้ครับ
ครับจริงๆแล้วตอนนี้สถานการณ์เรื่องโควิดก็เป็นเรื่องรุนแรงนะครับทั้งในแง่ของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องสุขภาวะในกรุงเทพเองเนี่ยมีชุมชนที่ประสบปัญหาเนี่ยพันกว่าชุมชนเลยที่เป็นปัญหาจริงๆแล้วก็แต่ละชุมชนก็จะมีจำนวนคนเป็นร้อยการที่ทั้ง3บริษัทนะทั้งข้าวไก่แจ้ทั้งคันนาทั้งฟาร์มเฮาส์เอาของช่วยผมว่าเราสามารถลงไปที่ชุมชนที่มีปัญหาได้โดยตรงก็มีเครือข่ายอาสาสมัครอยู่ครับผมว่าจะช่วยบรรเทา ภาวะ ขาดแคลนของคนในชุมชนเนี่ยไปได้ผมคิดว่าภาวะของโควิดเนี่ยเรารอดคนเดียวไม่ได้มันต้องรอดไปด้วยกันรัฐบาลเนี่ยดูภาพใหญ่แต่ภาพเส้นเลือดฝอยเนี่ยผมคิดว่าถ้าแต่ละคนเราร่วมมือกันเราลงทุกชุมชนที่อยู่ใกล้ๆบ้านที่เราช่วยดูแลเนี่ยผมว่ามันจะเป็นการช่วยรัฐบาลในภาพใหญ่ให้เดินไปด้วยกันได้ผมว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเราก็พยายามจัดลงให้ถึงกับชุมชนติดต่อประชาชุมชนดูจำนวนที่เดือดร้อนแล้วก็ลงให้ตรงที่สุดผมว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง supply เนี่ยผมว่าเรามีคนจำนวนมากที่อยากจะช่วยแต่บางทีไม่รู้จะส่งไปที่ demand ยังไงความต้องการมันเป็นเส้นเลือดฝอยมากผมว่าถ้าเกิดเราช่วยดูแลชุมชนที่เรารู้จักอยู่ใกล้เราเนี่ยแล้วเอา supply ลงไปเนี่ยมันจะช่วยได้อย่างทั่วถึงก็ช่วยกันครับทั้งรัฐบาลเดินภาพใหญ่พวกเราช่วยกันเดินภาพย่อยดูแลชุมชนใกล้เคียงกันแล้วผมว่าสุดท้ายเราจะรอดไปด้วยกัน